สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอบลดูดวงมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว มีใครรออยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ วันนี้ก็ ถามมาตอบไปเหมือนเดิมนะคะ เช่นเคย ใครที่มีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะ แม่หมอบลยินดีที่จะดูให้นะคะ วันนี้นะคะก็จะขอทำนายของคนที่เกิดดวง ในช่วงคนราศีกันนะคะ คนราศีกันมาทางนี้มาฟังก่อนนะคะ คนราศีกันจะเป็นคนที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 17 สิงหา ถึงวันที่ 16 ตุลานะคะ เป็นช่วงที่คนที่เกิดราศีกันนะคะ ภาพรวมของคนเกิดราศีกันก็จะเป็นคนที่รักความสะอาดสะอ้านนะคะ รักสวยรักงาม ชอบคนเป็นระเบียบแบบแผน ชอบวางแผน แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบที่จะทำบุญนะคะ เป็นคนจิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบเข้าสมาธินะคะ ถ้าเป็นแนวนี้คนราศีกันจะชอบมากนะคะ แต่ลึกๆแล้วคนราศีกันชอบความเป็นส่วนตัวสูงอยู่พอสมควรนะคะ อันนี้ก็สามารถทำงานทั่วไปได้นะคะ ที่มันเป็นระเบียบแบบแผน หรือที่เป็นความสวยงามความสะอาดเรียบร้อย หรือเป็นการที่ได้พูดเจรจาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนราศีกันทำได้ดีค่ะ ความสวยความงามก็ได้นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมส่วนคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดอันไหนค่อยว่าไปอีกทีนะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ วันนี้จะเป็นเคสศึกษาของคนที่ ส่งเข้ามานะคะ ดูดวงให้กับแม่หมอบนแล้ว ก็ส่งทางเมสเสร็จไปเรียบร้อย ขอเอ่ยนามนิดเดียวนะคะ ขอทำนายดวงชะตาของคุณสร้อยคร่าวๆนะคะ นิดเดียวนะคะ เป็นเคสนิดเดียวนะคะ คุณสร้อยนั้นเกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้มากๆเลยนะคะจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นเรียนด้วยตัวเองหรือเรียนโดยทางหลักเกณฑ์โดยทั่วไปก็ได้ โดยที่ส่วนรวมแล้วคุณสร้อยจะชอบการเรียน อาจจะเป็นครูพักลักจำเป็นคนที่ความจำดีด้วยนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของ คู่ครอง คุณสร้อยจะไม่มีโชคเรื่องคู่ครองสักเท่าไหร่นะคะจะมีการผิดหวังอยู่บ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ นั่นก็คือเป็นดวงที่ไม่มีคู่นะคะ แต่คุณสร้อยจะมีเพื่อนที่ เยอะพอสมควร แต่โดยส่วนรวมแล้วนะคะ ก็เพื่อนก็ ใช้ได้นะคะแต่การเงินของคุณสร้อยนั้นก็จะเสียเกี่ยวกับเรื่องความที่ตัวเองที่อยากจะได้อะไรก็จะซื้อหรือว่าทำอะไรโดยอาจจะไม่ทันได้คิดนะคะหรือทำตามใจตัวเองมากนะคะอาจจะเก็บเงินยากๆนิดนึงนะคะ คุณสร้อยในปีนี้ก็ อายุอยู่ที่ 49 นะคะเพราะฉะนั้น 49 คุณสร้อยก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆแต่ว่าจะมีปัญหานะคะในเรื่อง การลงทุนหรือการติดตามเรื่องต่างๆก็จะยังไม่ดีนะคะหรือการงานก็ยังไม่ดีนะคะอาจจะมีการถูกตำหนิติเตียนเปลี่ยนแปลงยกย้ายหรือย้ายที่อยู่อาศัยหรือสุขภาพจะไม่ดีคุณสร้อยให้ระมัดระวังนะคะในปีที่อายุนี้ 49 นะคะอันอื่นก็จะมีถามเข้ามานะคะในเรื่องของ ถามในไพ่24ของแม่หมอบนเข้ามานะคะว่าณตอนนี้กำลังทำสิ่งนี้โอเคไหมนะคะ ก็แม่หมอบนก็ให้หยิบไพ่นะคะก็ นะคะให้หยิบอันนี้เป็นการทำนายไปแล้วนะคะเพียงแต่เป็นเคสขึ้นมานะคะ ดีไหมแม่หมอบนก็ทำนายว่านะคะ คนที่ท่านที่ถามมานี้นะคะท่านกำลังทำอะไรบางอย่างกำลังเพ่งเล็งกำลังอยากจะ ลงอะไรสักอย่างแต่ขอแนะนำว่าให้สักระยะหนึ่งก่อนนะคะกำลังอยู่ช่วงเก็บเงินเก็บทองนะคะเก็บเกี่ยวได้เยอะบ้างแล้วกำลังอยากทำอะไรสักพักหนึ่งก่อนถ้าถามว่าอยากลงเลยก็ได้นะคะแต่การเงินก็ จะยังไม่ได้เยอะนะคะเพียงแต่ระบุว่าสามารถทำได้นะคะแล้วก็อยู่ในช่วงที่สามารถเก็บเงินได้นะคะตอนนี้ก็ผ่านไปได้ท่านหนึ่งนะคะถามถึงมาอีกเรื่องหนึ่งว่าทำสิ่งนี้จะได้ไหมนะคะ ก็ได้หยิบไพ่มานะคะตามนี้เลยนะคะ ก็ได้ทำนายไปไว้ว่านะคะในการที่ มีรถเข้ามา ในการที่นะคะได้ถามมานี้คะ การที่ท่านจะติดต่อหรือคนอื่นติดต่อท่านมาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะในการที่จะต่อเติมต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ยังไม่สำเร็จนะคะหรือไม่ได้สมประสงค์ไม่ได้ดั่งใจนะคะยังไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ไม่สำเร็จค่ะ ยังเป็นอะไรที่ ผิดหวังนิดๆนะคะถึงมากที่สุดด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้ทำนายไว้นะคะวันนี้แม่หมอบนก็ขอทำนายเท่านี้ก่อนท่านใดที่กดไลค์กดแชร์นะคะติดตามก็ขอบพระคุณมากนะคะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแม่หมอบนด้วยนะคะชื่อของในช่อง YouTube ก็บงกชรัตน์ โฉมสันเทียนั่นเองนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ